พี่เศร้าได้ยินข่าวไหมอ่ะ
ฮะ
เขาบอกว่าทางการกวาดล้างสำนักใบหวยเถื่อนจารย์หยงโดนก่อนคนแรกเลย
เอ้าทำไมโดนล่ะ
ก็เห็นเขาบอกว่าใบหวยให้ลูกค้าแต่ไม่ถูก
ก็ปกติไหมบางครั้งก็ไม่ถูกบ้างไม่ถูกบ้างตามบุญธรรมกรรมแต่ง
ก็จริงนะพี่เศร้าใบผิดแค่เจ็ดสิบสองงวดติดไม่น่ารังแกกันแบบนี้นะ
กี่งวดนะ
เจ็ดสิบสอง
เขาไม่ประหารชีวิตเอาเหรอ
พี่เศร้าก็เวอร์ไปแต่ว่าฟูเป็นห่วงเขานะไปดูกันหน่อยไหมว่าจะเศร้าใจอยู่หรือเปล่า เออสำนักจารย์หยง
จารย์หยางนี่ใครอ่ะ
สวัสดีค่ะเชิญใช้บริการ
เอานี่ก็ลูกศิษย์เขาแน่
คุณลูกศิษย์นี่สำนักใหม่เหรอหรือยังไงฮะงงไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะเชิญใช้บริการ
จารย์หยงเปิดสำนักใหม่เหรอ
ใช่ค่ะเชิญใช้บริการ
เลิกใบหวยไปยังอ่ะ
ใช่ค่ะเชิญใช้บริการ
โอ้ย
ก็มาใช้บริการนั่นแหละพาไปหน่อยเร็ว
ใช่ค่ะ
เชิญใช้บริการ
อ้าวอ้าวอ้าวช็อตช็อต
สวัสดีจ้ะมีหยังจ้ะ
พอดีว่าจะมาเยี่ยมอาจารย์เฉยๆน่ะ
มีหยังจ้ะ
เห็นว่าโดนปิดสำนักไปเลยเป็นห่วงหา
ห่วงหยังจ้ะ
อ๋อห่วงยางที่เอาไว้ลอยตัวในน้ำ
นั่นห่วงยาง
แต่ผมก็กลัวคุณตก
นั่นห่วงใย
แล้วนั่นอะไรลอยในน้ำ
อ๋อห่วงอนามัย
พาจ้ะว่าแต่มีหยังจ้ะ
ก็พอดีได้ยินข่าวว่าอาจารย์ถูกปิดสำนักเพราะใบหวยวืดเยอะไปเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนพวกเราเลยเป็นห่วงมาเยี่ยมนะฮะแล้วเป็นไงบ้าง
ก็สบายดีจ้ะนี่ฉันเปิดสำนักใหม่
เห็นแล้วแหละสำนักอาจารย์หยาง
เอาไว้ทำอะไร
หลังจากนี้อาจารย์จะตอบด้วยคำว่าอีหยังแทนการใบ้หวยค่ะ
แล้วมีไว้ทำอะไร
ไว้ตอบว่าอีหยังค่ะ
ก็แล้วมันเพื่ออะไรล่ะ
นั่นนะสิคะนั่นนะสิจ๊ะแต่ว่าฉันโดนสั่งปิดสำนักไปก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนี่นา
ถ้าทำได้แค่เนี้ยเลิกทำเถอะครับ
เอองั้นเรามาช่วยอาจารย์หยงคิดไอเดียร้านใหม่กันไหมอ่ะจะได้ไปรอดในยุคเศรษฐกิจแบบนี้
เออความคิดดีนะงั้นเปิดร้านตัดผมเหมือนเดิมไหมแถวเพชรบุรีชื่อร้านเพชรบุรีตัดไหม
โอ้ยแล้วตัดไหมอ่ะ
ก็นั่นสิตัดไหม
ไม่ดีหรอกคราวก่อนลูกศิษย์ก็ไปตัดหูลูกค้าได้ข่าวว่าพอหูหายเหนียงบานขึ้นเป็นกองเลย
<coughs> เออเขาก็ตัดเตียนดีนะ
อ๋อเหรองั้นนี่เลยเปิดร้านแถวพญาไทชื่อร้านพญาไท
โหไม่คิดจะตัดทรงอื่นแล้วมั้งไม่ work ไม่ work
ห้องน้ำเคลื่อนที่ไหมแบบขับรถเอาจอดไว้แถวหลักสี่ชื่อหลักชีเย้ยโอ้ยแค่ฟังชื่อก็ปวดกระเพาะแล้วขออนุญาตไปฉี่ขายเสื้อในไหมครับแถวยานนาวา
เฮ้ย ฮะ
ชื่อยานนาจาวงเล็บถ้าไม่ใส่เฮ้ยกูหาทำ
เย้ย งั้นขายบุหรี่ไหมกำไรดีนะขายแถวหนองจอกชื่อร้านมีบุหรี่หนองจอก
เย้ยอินเตอร์ดีนะเหมือนชื่อเครื่องสำอาง
อบายมุขไม่ดีต่อสุขภาพนะจ๊ะไม่เอาหรอกให้ขายก๋วยเตี๋ยวยังดีกว่าเลย
งั้นขายไหมอ่ะชื่อร้าน Retriever ใช้ลูกชิ้นจากโกเด้งชื่อร้านโกเด้ง Retriever เย้ย
เย้ย ไม่เร็วไม่เร็วหรือจารย์จะลองขายลาบดูแถวลาดกระบังชื่อร้านลาบกระบัง
ก็ได้นะเราจะลองมาทำฟาร์มแมวดูดีไหมอะ
ฉันไม่มีเงินซื้อแมวพันธุ์หรอกจ้ะลำพังตัวฉันก็แมวจร
ไม่เป็นไรแมวจรก็ได้นี่เอาลูกศิษย์ไปขายก่อนเลยติดประกาศไปขายแมวพันธุ์อเมริกันช็อตฟิลช็อปเวอร์บอกเลย
นี่เขามีแมวขาวมณีใช่ไหมอ่ะอาจารย์ก็เอาตัวเองไปขายดิติดป้ายว่าแมวขาวมานาน
นานเกินจนตอนนี้หมองเทาหมดแล้วมันเก่าเก่า
ก็ได้อยู่
นี่ไม่เก่านะจ๊ะเขาเรียกสีพาสเทล
แล้วถ้าพันแบบกังฟูล่ะ
อันนั้นก็คือเขามีแมวเปอร์เซียขาย
ฮะ
นี่แมวเปอร์เซ็นต์คล้ายๆกับยางเปอร์เซ็นต์น่ะครึ่งเก่าครึ่งใหม่
โอ้ งั้นพี่โซ่ก็แมวสยามอะ
ก็สายพันธุ์ดีสวยดีออก
สยามเมืองยิ้มแมวล้นพุ่มพวงดวงจันทร์
ก็นานเกิน
ดีใจจังเลยนะจ๊ะที่ทุกคนมีน้ำใจช่วยฉันคิดไอเดียกิจการใหม่ขนาดนี้ฉันรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมากเลย
ดีใจด้วยนะฮะ
ไม่เป็นไรครับ
งั้นฉันตัดสินใจแล้วจ้ะฉันจะลองโทรหาเทศบาลดูว่าจะขอจัดตั้งกิจการใหม่ ฮัลโหลสวัสดีจ้ะฉันจารย์หยงที่โดนปิดกิจการไปนะจ๊ะจ้ะใช่จ้ะคือจะมาขออนุญาตเปลี่ยนกิจการใหม่จ้ะจ้ะเป็นร้านตัดผมชื่อเพชรบุรีตัดไหมอ๋อจ้ะบางทีก็ตัดอย่างอื่นด้วยจ้ะเป็นเพชรบุรีตัดอ๋ออ๋อจ้ะงั้นเหรอจ๊ะงั้นร้านก๋วยเตี๋ยวได้ไหมจ๊ะชื่อโกลเด้นรีทรีเวอร์อ้าวงั้นงั้นขายซีดีเพลงได้หรือเปล่าได้เหรอจ๊ะดีจังเลยจ้ะจะขายแถวพระนครจ้ะชื่อเหรอจ๊ะชื่อร้านพรนะคะอ้าวเอ๊ะเดี๋ยวสิจ๊ะเอางั้นเหรอจ๊ะ
เขาว่าไงเหรอฮะอาจารย์
เขาบอกว่าให้เปิดสำนักจารย์หยงตามเดิมเถอะเขาหยวนให้ก็ได้ใจดีจังนะจ๊ะ
เย้ดีจังฮะดีใจด้วยนะครับ
ดีใจด้วยดีใจด้วย